ใครคือนายกคนต่อไปจะว่าไปรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยหนังเหนียวยิ่งกว่าลงยันตั้งแต่ปีแรกจนปีสุดท้ายเพื่อไทยก้าวไกลทำได้แค่หมาเห่าใบตองแห้งตอนนี้หมดแรงหมดแรงอาหารเม็ดเลิกไล่หันมาด้านถามรายวันจะยุบสภาเมื่อไหร่ไปบอกโทนี่เขาไม่ต้องใจร้อนถึงชาตินี้กายไม่ได้กลับชาติหน้าวิญญาณกลับมาก็ยังได้ <laughs> เปลวสีเงิน3ช้อยลุงตู่จะได้เป็นต่อไหมหรือทายาทอสูรจะครองเมืองผมไม่รู้รู้อย่างเดียวนายกคนต่อไปชื่อ ส่วนบทความเปลวสีเงินคนปลายซอย ใครคือนายกคนต่อไปนะฮะ คุณเปลวสีเงินเนี่ยเริ่มจากการเกริ่นว่า วันนี้มาคุยกันเรื่องเมื่อไหร่จะยุบสภากันสักหน่อย จะว่าไปรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยหนังเหนียวยิ่งกว่าลงยัน นับตั้งแต่วันที่เพื่อไทยก้าวไกลแพ้โหวต เลือกนายกในสภา
ค่ะ
อดเป็นรัฐบาลเพื่อไทยก้าวไกลก็ผนึกกำลังไล่รัฐบาล ทั้งในสภาและในถนน ตั้งแต่ปีแรกจนปีสุดท้ายที่รัฐบาลจะครบเทอม ทำได้แค่หมาเห่าใบตองแห้ง ทั้งในสภาและในถนนนะในถนนก็คือ ม็อบ3 นิ้วถ้าจำได้ นะ
พลตำรวจเอก
ไม่ใช่แค่ล้มประยุทธ์ด้วย
ชัยจินดา
นะโจมตีด่าในหลวงด้วยยุคนั้นนะรุนแรงมาก
ค่ะ
นะไม่เคยมียุคไหนมาก่อนทำถึงขนาดนั้น ตอนนี้หมดแรง หมดแรงอาหารเม็ดเลิกไล่หันมา ถามรายวันนะด้านถามรายวันเปลวสีเงินบอกว่าเป็นการด้านถามรายวัน นายกจะยุบสภาเมื่อไหร่ ขอโทษ แล้วจะต้องไปเผือกอะไรกับรัฐบาลเขาล่ะ ยุบไม่ยุบเป็นอำนาจของนายกการเข้าประชุมสภาเป็นหน้าที่สสของพวกคุณ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะฝ่ายค้าน เป็นฝ่ายค้านสนานจนเลอะเลือนในอำนาจหน้าที่ก็คงเป็นเพราะเป็นเสือหิวเสือโหยและหน้ามืด ไปบอกโทนี่เขาไม่ต้องใจร้อน ถึงชาตินี้กายไม่ได้กลับชาติหน้าวิญญาณกลับมาก็ยังได้ เอาละในเมื่อกัดมันอยากเลือกตั้งกันนักลองไล่ดูไทม์ไลน์กันประกอบการวัดใจนายก แก้ร้อนในไปพลางๆก่อน ตามรัฐธรรมนูญกำหนด4 ปีอายุสภา จะครบวาระ 24 มีนา 66 นะ ตีซะคร่าวๆประมาณ 3 เดือนหลังจากนี้ครบวาระ นะ ถ้ายุบสภาก่อนต้องเลือกตั้งภายในกำหนดไม่น้อยกว่า 45 วันแต่ต้องไม่เกิน 60 วัน ถ้าเป็นการเลือกตั้งทั่วไปเมื่ออายุสภาสิ้นสุดต้องเลือกตั้งภายใน 45 วัน คือถ้าอยู่จนครบ 24 มีนา เลือกตั้งภายใน 45 วัน ดูตามนี้ทางใดทางหนึ่งในสองทางที่จะได้เลือกตั้งคือถ้านายกยุบสภามกราจะได้เลือกตั้งมีนา66ถ้าอยู่ครบเทอมจะได้เลือกตั้งพฤษภาคม66เนี่ยไทม์ไลน์มันมี2ช่วงเท่านี้
ค่ะ
ผู้มีอาชีพเลือกตั้งน่าจะเดาทางได้ ไม่เห็นต้องวุ่นวายอะไรถ้าจะย้ายพรรคก็กะเกงจังหวะเอาตามนี้ แต่ถ้าจะให้ผมเดาใจนายก ผมในที่นี้คือเปลวสีเงิน อยู่เป็นสส กินเงินเดือนผ่านงบประมาณกันไปพลางๆก่อนได้เลยนะสสที่อยาก จะรู้ว่ายุบเมื่อไหร่เนี่ย เปลวสีเงินบอกว่า กินเงินเดือนภาษีไปพลางๆก่อนเพราะเดือนธันวานี้ยังไงนายกไม่ยุบแน่
ค่ะ
แต่ปีใหม่ไปแล้วมกรา66จับตาให้ดี ถ้าจะยุบก็ยุบเดือนนี้แหละ มกรา66นะ น่าสนใจทำไมต้องเป็นมกรา
ค่ะ
ถ้านายกเกิดหมั่นไส้ พลาดงานเลือกตั้งกันนักจนไม่สนใจทำหน้าที่ทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน ก็ดัดสันดานซะมั่ง ทำไม่รู้ไม่ชี้อยู่ครบเทอมไปเลย
อืม
แล้วถ้าแบบนั้นก็เป็นไปได้แต่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 20% เว้นแต่ว่านายกมีการตกลงอยู่ในใจแล้วว่า จบเทอมจะไม่ไปต่อ เปลวสีเงินฟันธงว่าถ้านายกอยู่ครบเทอม นายกจะไม่ไปต่อ เพราะว่า คือสสมันต้องย้ายพรรคก่อนไง <laughs> ทีนี้เปลวสีเงินบอกต่อไปว่าถ้าจะเอาแคบลงไปอีกให้ฟันธงโชะๆเลย แบบนั้นเมษายนตัดทิ้งไปได้เลยไม่เหมาะเลือกตั้ง ถ้าจะให้เลือกตั้งเดือนเมษานะไม่เหมาะเลือกตั้ง นะมิถุนาไปแล้วโรงเรียนเปิดเทอมอีกทั้งเข้าต้นฤดูหว่านพืชกล้านาหว่านดาดำฝนมาแล้วก็ไม่เหมาะอีก แต่มีนาเหมือนตอนเลือกตั้งปี62นั่นแหละเหมาะสม 80-90% หมายถึงช่วงวันเลือกตั้ง
เลือกตั้งค่ะ
ถ้าจะเลือกตั้งเดือนมีนาต้องยุบเดือนมกรา นะฮะ เปลวสีเงินบอกว่าพฤษภานี่เป็นไปได้ระดับ 50% ขึ้น แต่ที่เหมาะสุดก็คือเลือกตั้งเดือนมีนา นะถามว่าเหมาะเท่ามีนาไหมพฤษภาเนี่ยไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นถ้ายุบมกรากลางๆเดือนไปแล้วไปเลือกตั้งเดือนมีนามีความน่าจะเป็นมากที่สุดนี่เป็นมุมมองของเปลวสีเงิน
อืม
บอกว่าผิดถูกไม่รู้
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับนายกคนเดียว แต่คอลัมนิสต์อาวุโสที่สังเกตการการเมืองมาหลายยุคสมัย มองว่าเหมาะสมที่สุดคือเดือนมีนาให้เลือกตั้ง
ค่ะ
จะเลือกตั้งเดือนมีนาต้องยุบเดือนมกราสสก็ย้ายพรรคไม่ต้องกังวล
อืม
นะ ฟันธง แบบนี้แหละเปลวสีเงินบอกนะส่วนท่านนายก ท่านก็จะดูจากภาระงานอยู่ในมืออยู่ในอกนะมันก็เป็นดุลพินิจของท่าน
ค่ะ
จะมีปัจจัยอีกหลายอย่างนะ เปลวสีเงินบอกว่ากลับจากเบลเยียมกลับจากบรัสเซลมาวันนี้คือ15ธันวา ดูเหมือน21ธันวาท่านจะไปตามงานที่เชียงราย นี่สัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วทีนี้หลังจากนี้เข้าสู่บรรยากาศคริสต์มาสต้อนรับปีใหม่แล้วฟันธงธันวาคมไม่มียุบสภา 100% นะแล้วมกรามีความเป็นไปได้
ค่ะ
นะแล้วก็จะไม่มีการประกาศให้31ธันวาเป็นวันทำงานตามปกติ เหมือนสมัยผัวเซ็นเมียซื้อที่ดินรัชดา
ค่ะ
ที่เปลวสีเงินบอก จบประเด็นยุบไม่ยุบแล้ว ทีนี้มาถึงประเด็นแฟนคลับลุงตู่ทักท้วงตัดพ้อ พรรคโน้นพรรคนี้จุดประทัดตีฆ้องร้องป่าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวยกขันหมากมางานวิวาห์เลือกตั้งอึกทึกคึกโครมคือเขาเปิดตัวกันคนนั้นย้ายเข้าคนนี้เปิดตัวนะ แต่ทำไมลุงตู่เหมือนเอาตูดแช่น้ำเย็นสบาย จะเอาไงสู้ต่อหรือเราพอแค่นี้ก็ไม่พูดสักคำ แฟนๆร้อนอกร้อนใจ ยิ่งลุงป้อมพี่ใหญ่ออกมาตัดพ้อเชิงผลักไส จะไปจากพลังประชารัฐก็ไปด้วยแล้ว ตกลงลุงตู่จะเอาไงจะไปรวมไทยสร้างชาติหรือจะอยู่พลังประชารัฐต่อ ก็บอกให้รู้จะได้คลึกครื้นเฮฮากับเขามั้ง อันนี้แฟนคลับตัดพ้อว่า
ค่ะ
เป็นลุงตู่นี่ยิ่งกว่าจะเด็ดซะอีกนะ จะเด็ดรู้จักจะเด็ดไหม
อืม
ผู้ชนะ10 ทิศไง
ค่ะ
นะ ที่รักก็รักชนิดหมดใจ ที่แค้นก็แค้นชนิดยกข้อ ที่รักทั้งรักทั้งแค้นก็เข้าตำรา ตัดอื่นหมื่นแสนตัดได้แต่ตัดใจแค้นตัดใจรักจากลุงตู่ยากจะตัด อย่างนี้ก็มีมาก
อืม
เพราะ8 ปีเนี่ยตั้งหวังในตัวนายกให้แก้นั่น นี่ชนิดล้างบางไว้มากแต่ด้วยระบบปกครองและกฎหมายรวมทั้งกลไกที่อ้างประชาธิปไตยเนี่ย รูปแบบเรียกเผด็จการแต่การบริหารงานจริงๆเป็นประชาธิปไตยเป็นเผด็จการทุกโต๊ะทุกเรื่อง มันไม่ใช่และมันเป็นไปไม่ได้กับประเทศไทยที่จะหวังให้มีซุปเปอร์ฮีโร่แบบนั้น
ค่ะ
นะ แล้วการทำงานเนี่ย หัวใจหูซ้ายอยู่กับหัวใจตัวเองหูขวาต้องอยู่กับใจประชาชน แล้วต้องเอาทั้งซ้ายขวามาขึ้นตาชั่ง คุณธรรมสำนึกเพื่อชาติเพื่อประชาชนต้องอยู่ได้กันทุกคนเฉลี่ยกันไป เหตุปัจจัยเงื่อนไขกฎหมายอำนาจสังคม คือมันไม่ใช่แบบเผด็จการอำนาจอย่างเดียวถ้าอย่างนั้นเนี่ยทุบโต๊ะได้หมด
อืม
แต่เนี่ยต้องฟังหลายๆด้าน
ค่ะ
นะแล้วการเดินหน้าสร้างบ้านสร้างเมืองที่ทุกส่วนมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยกันเนี่ยสร้างอนาคตที่จับต้องได้เนี่ย ทำให้ประเทศไทยติดมาตรฐานโลกในปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทำมาสำเร็จจนปัจจุบันแล้วไปดูเนื้องานใน8 ปีตัดผุหรือล้างสร้างใหม่ใช้หนี้โกงนะ ตัดผุ หรือล้างสร้างใหม่ แล้วก็ใช้หนี้โกงด้วยนะ จากรัฐบาลในรอบ2 ศตวรรษที่ผ่านมา20 ปี
2 ทศวรรษ
2 ทศวรรษที่ผ่านมา
ค่ะ
20 ปีนะที่มีแต่คำว่าโกงกินแล้วทิ้งก้างไว้ตำชาติ ถึงเวลาจะเลือกตั้งก็หน้าด้านเคลมผลงานลุงตู่ไปเป็นผลงานของพรรคที่ได้ชื่อว่าโกงแบ่งกัน โกงจนยกโคตรยกเข่งขึ้นทำเนียบผู้นำเลวสุดของโลกอยากรู้ว่าใครไปเปิดหาดูกันเอาเอง เพราะอย่างนี้จึงไม่แปลกที่คนส่วนหนึ่งรักและคนแค้นลุงตู่เพราะไม่เป็นดังใจครบได้ทุกเรื่อง แต่ครั้นจะตัดรักให้เหลือแต่แค้น ก็ด้วยใจที่มีศูนย์กลางร่วมคือภาพรวมอนาคตชาติอันเห็นชัดนั่นแหละ จึงเกิดภาวะหักอื่นฝืนหักพอจักได้ แต่หักรักหักอาลัยสุดจะหัก จากลุงตู่นะนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งพลอยอึดอัดขัดข้องใจไปกับการเอาตูดแช่น้ำเย็นสบายคนเดียวในขณะที่แฟนๆใจจะขาดอยู่แล้วกับการรอคำตอบ ลุงตู่จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ถ้าอยู่แค่ไหนจะได้ตามกันไป กาเบอร์ อยู่ที่ไหนจะได้ตามกันไปกาเบอร์ให้หีบแตกไปเลย นะ ผมว่าลุงตู่มีคำตอบอยู่ในใจนานแล้ว แต่ด้วยวุฒิภาวะผู้นำพูดอะไรไปคำมันกึ่งกฎหมายกึ่งสัญญา อันคนเป็นผู้ใหญ่จะไม่ปากพล่อย ยิ่งโดยเฉพาะจะไปอยู่พรรคไหนด้วยแล้วยิ่งพูดไม่ได้เลยเพราะตอนนี้ลุงตู่เป็นนายกตามบัญชีเลือกตั้งของพรรคพลังประชารัฐตราบใดที่ยังไม่ยุบสภาตราบนั้นจะไปพูดว่าอยู่พรรคโน้นพรรคนี้มีแต่เสียผู้ใหญ่ ลุงป้อมเองก็พูดชัดนายกไม่ใช่สมาชิกพลังประชารัฐรับเชิญมาเป็นนายก สมัยเดียว อดใจรอดูมกราดีกว่า จะมีความชัดเจนลงตัวสภาตอนนี้ก็แทบไม่เป็นสภา เมื่อวานนี้ลาออกกันอีก30กว่าคน แล้ว เลือก ใบลาออกเนี่ยจะมีผล15ธันวาหลายคนเลยนะ
วันนี้วันนี้ค่ะ
วันนี้นะ
ค่ะ
30กว่าคนเนี่ยมีผลทั้งหมดเนี่ยวันนี้
ค่ะ
นะ จะไปสังกัดพรรคใหม่แล้วส่วนใหญ่ก็ไปภูมิใจไทยเกือบหมด
อืม
นะ เพราะฉะนั้นดูจากท่าทีอาการนี่คือเปลวสีเงินบอกว่าชื่นชมเขานะ ถือว่าซื่อตรงจริงใจเมื่อไม่ต้องการทำหน้าที่สสตอนนี้แล้วก็ลาออก ไม่อยู่อู้กินเงินเดือน และใช้สิทธิ์สสโกงหลวงโกงประชาชนไกลๆโดยไม่ได้ทำหน้าที่ ส่วนใครจะเป็นนายกคนต่อไปลุงตู่สู้เขาไหวไหม จะได้เป็นต่อไหม หรือทายาทอสูรจะครองเมือง หรือคุณอนุทิน ที่รัศมีเจิดจ้า จะมาเป็นตัวเปลี่ยนเกม นี่เปลวสีเงิน3ช้อย
ค่ะ
นะ ลุงตู่จะได้เป็นต่อไหม หรือทายาทอสูรจะครองเมืองใครทายาทอสูร หรือนายอนุทินที่รัศมีเจิดจ้า จะมาเป็นตัวเปลี่ยนเกม ผมไม่รู้
ค่ะ
รู้อย่างเดียวนายกคนต่อไปชื่อประยุทธ์ <laughs> ฟันธงอย่างนี้เลยตอนท้าย
ค่ะ
เปลวสีเงินปลายซอย คนปลายซอยใครคือนายกคนต่อไปถามเองตอบเองประยุทธ์ นะฮะนี่เปลวสีเงินนะฮะ
ค่ะ
แล้วทีมข่าวการเมือง TOPNEWS วิเคราะห์กำเนิดพลังประชารัฐ น้องตู่ตั้งพี่ป้อมฮุบ นะย้อนกลับไปตั้งแต่พลังประชารัฐถือกำเนิด
ค่ะ
แค่ชื่อประชารัฐอ่ะ
อืม
มันคือนโยบายของรัฐบาลคสช.ตอนนั้นเนี่ย แล้วคนไปตั้งว่าคุณอุตมะอย่างเงี้ยนะหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง นะค่อยมีปัญหา กับกลุ่มสามมิตรข้างในแล้วลุงป้อมก็เข้ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์ก่อน
ค่ะ อืม
แล้วจากนั้นนะค่อยขยับไปเป็นหัวหน้าพรรคร้อยเอกธรรมนัสเลขาพรรค เป็นลำดับถัดมาจนกระทั่งเหิมเกริมจะไปล้มนายกนะก็นายกก็ปรับออกจากรัฐมนตรี
ค่ะ
จากนั้นก็ออกจากการเป็นเลขาธิการพรรคจากนั้นก็ออกจากพรรคพลังประชารัฐไป แล้วจนปัจจุบันกำลังจะกลับเข้ามาอีก นะ นี่คือโดยสรุปย่อๆนายกไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่พรรคพลังประชารัฐถือกำเนิดเกิดได้ ในยุคที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.ด้วยเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
ค่ะ